เฮ้ย เซ็งเลย ผมนึกว่าได้เลยไงมันขึ้นโอ้โหสุดยอดไปเลยเฮ้ย มา รอกูเลยแล้วเตะชาร์จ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 ระดับประการชาร์จระดับประการกูฆ่าอย่างเดียวเลยกูไม่ได้เก็บไอ้นั่นเลยว่ะ
แล้วหลังมาแล้วเยอะเยอะเยอะ ลองไปด้วย
นี่ไงนี่ไง แคน อันดับหนึ่ง ก็เสมอกับแคนพี่แคนเด็ก10 ขวบอะครับ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็ไม่ได้จะอวดหรือว่าอะไรอะครับไป วันนี้ก็มี skin ปืนมาใหม่นะครับผมมีบัตรอยู่แค่83 บัตรนะครับ83 ใบนั่นแหละ ผมว่าผมได้เลย83 ใบเนี้ยไปอันนี้สูตรนะว่ามันน่าจะมีสูตร bug อะไรนิดๆเป็น trick นิดๆใน ทางด้านของตู้สุ่ม skin ปืนนะคุณดู มันต้องมีสูตร bug อะไรสักอย่างแหละไป กด10 ทีมันจะคุ้มกว่านะคนดูเพราะว่ามันจะแถม1 ทีนะคนดู เฮ้ย ทุยระเบิดไอสัตว์ แหมกูนึกว่าได้เลย เซ็งเลย ผมนึกว่าได้เลยไงมันขึ้นโอ้โหสุดยอดไปเลยเฮ้ย มาไหม ไอสัตว์โอ้โห กูบอกแล้วมันบั๊กคนดูมันบั๊กมันมาโคตรไวอ่ะ <laughs> เป็นไงครับพวกผมไม่เคยแบบยังไงไม่เคยผิดพลาดไม่เคยผิดเพี้ยน บอกว่าอยากได้อะไรก็ได้อะไรประมาณนี้ครับสุ่มปึ๊กปึ๊กมาเลยอะครับ โอ้สุดๆได้ง่ายจัดๆอะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับก็ติดกัน2 รอบอะครับทำไมหนอ โอเค วันนี้มันบวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูในคอลเลกชันก่อนนะคุณดูว่า skin ปืนอันนี้มันบวกอะไรนะ นี่มาแล้วเป็น skin กะโหลกนะ โอ้ว้าวมันบวกแม่นยำแล้วก็ magazine เหรอ อ๋อชุดแดงวันนี้ผมใส่ชุดแดงนะคุณดูนะ เดี๋ยวผมไปแต่งตัวให้เข้ากับ skin ปืนแป๊บหนึ่ง ผมมีเซ็ตกะโหลกอยู่ ไหนว่าเซ็ตกะโหลกอยู่ไหนนะ นี่ไงเซ็ตกะโหลก นี่เหมือนปะเหมือนปะ เย้เท่นะ เย้เท่นะนี่เท่นะนี่ โอ้โหคนดูดูบัตรไอ้นี่ผมดิ ผมมีประมาณ1,000 ใบอะบัตรเนี้ย <laughs> ไม่รู้จะเอาไปแลกอะไรเลย อย่าคนดูมันเข้ากันปะโคตรเข้ากันนะเนาะ ไปเดี๋ยวผมจะไปรีวิวโหมดใหม่ด้วยคนดูเขาว่ามีโหมดฟักทองอะไรมาใหม่ใช่ไหมโหมดฟักทองเหรอมันคืออะไรอ่ะ อ๋อต้องได้เป็นทีมนะครับคนดู อ๋อ ไปคนดูเดี๋ยวผมจะไปตามเด็กมานะคนดูนะมาเล่นด้วยกันนะครับโหมดนี้ใครแพ้เนี่ยต้องเต้นรถแห่นะคนดูนะ ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยแพ้อยู่แล้วเพราะว่ายิงก็อย่างที่ดูไปอะครับก็สำนักหมีก็ล่วง3มาเปิดมา ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกไอ้แพนด้าคนนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกก็แค่ หัวกระบาลลั่นนะครับไม่ได้ขี้โม้เลยนะเนี่ยไม่ได้ขี้โม้เลยสักนิด เดียวนะจ๊ะคนดู โอเค ตามที่ผมคิดนะมันรู้สึกว่าจะต้องเก็บฟักทองให้เยอะที่ได้เยอะที่สุดใช่ไหมแต่ถ้าได้เยอะเกินเนี่ยคนก็จะลุมฆ่าพวกกูเยอะนะคนดูนะแต่อยู่แล้วนะครับผมก็ชอบลุมฆ่าโดนลุมฆ่าอยู่แล้วนะคนดูนะผมก็เลยจะเก็บให้แม่งเยอะๆสุดๆไปเลยนะครับ
ผมมี
แล้วพวกเรามันก็จะแบบอยู่วาง
ปัญหา
ไปไกลตีนก่อนที่กูจะแบน
ชั้นๆอยู่บนหัวเรา มันจะอยู่บนหัวเราฉันเป็นชั้นๆชั้นๆเยอะๆอะ
เออได้เยอะ เฮ้ยพวกมึงงั้นพวกมึงไปเก็บปืนเลยเดี๋ยวกูเก็บฟักทองก่อน
ไม่มันมีปืนให้อยู่แล้วนั่นน่ะบนหลังเห็นไหมน่ะ มันจะสูบเอ้ยพี่ชายเราคนหลังมัน
ลวงหัวแตก
ด้าเล่นอะไรด้า
กูเล่นแคสเกมเฮ้ยเกาะกู
นี่เนี่ย จะเอาไงวะ ไอ้เหี้ยนั่นไงที่พี่จานมันให้คิวจมหมีนะ
ไปแล้ว
เฮ้ยน่าเขาถั่วพอ
หัวแตก
เออเขาทองเก็บฆ่าแล้วเก็บ
<laughs> รู้สึกจะหมดไอ้เหี้ย
ไม่อยากมีสอง ต้องหา
มาเมื่อไหร่เราจะชนะวะ
ก็คือแบบเราต้องเก็บให้ได้เยอะใช่ไหมมันจะมีข้างบนหลอดแล้วอยู่ตอนนี้
เออมึงไม่เก็บดิ
โอ้ยดีกัน กันไม่หยุดยิงกันไม่หยุด เฮ้ยตัวเพิ่งโดด
ฟาร์มอน นี่คืออะไรอะ
เฮ้ยแล้วเอาแม่งดีตาแม่งดี หัวแตกหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง ได้เราฟักทองดบอยู่นู่นฟักทองดบอยู่นู่นไกลๆเห็นไหมนะ ได้ฟักทองดบ
มันอยู่ไหนกันหมดวะ
พี่ชาย M4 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 พี่ชายตรงนี้
เออ
อ้าวไม่รีวิวหรอก
โอ้โหอยู่ไหนเอามา
ตรงนี้ตรงนี้ เขาหัวเม็ดหนึ่งเขาหัวเม็ดหนึ่ง
นี่ไงหัวรันกับบาดโยกเฮ้ย
M4 อยู่หลัง ต่อไป
ศีรษะไปหนึ่งเม็ดศีรษะไปหนึ่งเม็ดแล้วศีรษะไปหนึ่งเม็ดแล้ว ฟักทอง drop เต็มเลยผมรู้สึกว่าฟักทองจะ drop เต็มเยอะเลยนะเฮ้ยมีคนมาวะ แล้วกูโดนยิง ล้มอีกหนึ่ง ล้มอีกหนึ่ง
จะได้ M4 ตรงนี้หลังมาละ
ไหนวะ
ถึงแล้ว
เอาไป โอ้แบบผมแบบไม่ปั๊มยาเลยอะครับ
เฮ้ยเห็นแล้วข้างบนข้างบนข้างบน อย่าแตกนะโผล่มาใหม่ดิ เฮ้ยเจอแล้วตรงหินตรงหิน
ตอนนี้ผมได้ M4 มาแล้ว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเขาหัว
เสียงหมอไม่พูดยัง โอเคผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมมีฟักทองประมาณ2ลูกแล้วนะคุณดูมันไม่ drop เลยวะ
ไม่มีใครช่วยไม่ตายเลยพี่ดา ไม่มีใครช่วยไม่ตาย
เอ้ยกูมีแล้วดรอปเฉยๆหรอกโหกูล่าแม่งดิ ระเบิดวะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว น็อกน็อกน็อกเข้าหัว
รอกูเลยแล้วเตะชาร์จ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 ระดับประการชาร์จระดับประการกูฆ่าอย่างเดียวเลยกูไม่ได้เก็บไอ้นั่นเลยวะ
แล้วหลังมาแล้วเยอะเยอะเยอะ พอเพื่อน
นี่ไงนี่ไง เอาเต็มการม่วนระดับลูกอ่ะ
เข้าหัวน็อก
เอ้า กูโดนยิงว่ะหลังไปไหนวะ ว้าวดาวด้วยสุดยอดไปเลยละ นอนแม่งเลยมาคุยเลย นี่ไงเจอสเต็ปกูเออฮ่าเจอสเต็ปกูฮะ รู้จักสัตว์เลื้อยคลานนะรู้จักอ่ะ เอา ตอนในอยู่ไหนวะเนี้ย อุ้ยหลัง ก็มันยิงกูตรงไหนวะ ผมไม่รู้ว่ามันยิงผมตรงไหนไง ได้เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บ เอามีคนมา อุ้ยหัวทองเยอะ นี่ไงหัวทองเยอะ นี่ไงคนดูผมนะหัวทองเยอะแล้ว โอ้โหทำไมเต็มเลยอะ แตกไปดีไม่เท่าไหร่หรอกครับเนี่ยเต็มหัวครับไม่เท่าไหร่หรอก ไปแล้วเจอ ไอ้นี่เล่นมึง ไอ้มึงเล่นมึงเล่นมึง ผมรู้สึกว่าผมชนะแล้วผมได้ฟักทองมาเต็มหัวเลย ผมชนะเพราะฟักทองหรือเปล่า ผมได้ที่1นะผมได้มา9คิวเลยคนที่ได้น้อยสุดเป็น2คิวนะครับไปเดี๋ยวผมจะให้เขาเต้นรถแห่เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงก็รีบๆเต้นหนีเฮีย
เปิดเพลงด้วย
จัดไปจัดไป <laughs> ไอ้ตาถอดเสื้อด้ว ถอดเสื้อด้วยตาถอดเสื้อด้วย ตาถอดเสื้อเร็วไอ้ตา ไอ้ตาถอดเสื้อด้วยตา ไอ้ตามึงกระโดดเสื้อเต้นดิตา ไอ้ตาพี่เข้าบนเตียงน้องชาย ไอ้ตากูเข้าบนเตียง มันไม่ได้ยินกูเหรอวะ ไอ้ตาไม่เอาเข้าบนเตียงก่อนเข้าบนเตียง เร็วเข้าบนเตียงเข้าบนเตียง
บนเตียงบนเตียง
บนเตียงเออถอดเสื้อด้วยถอดเสื้อด้วยถอดเสื้อด้วย ไอ้ตาถอดเสื้อด้วยโอ้อะไรวะ ไอ้ตาแบบอีโต้วันนี้แบบอีโต้ ไอ้ตาถอดเสื้อด้วยตาถอดเสื้อโชว์ขนมดิ ถอดเสื้อโชว์ขนมดิ เอ้า